ครับ ร้อยวิถีบ้านเฮาครับ เช้าๆครับฝนลิ้นครับพามาอยู่ ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับมันมีอย่างไรครับ ไปกันเลย go พามา เบิ่งสวนครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่าครับบรรยากาศเช้าๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เอามาชมบรรยากาศครับ ฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ขอบคุณเลยครับ บรรยากาศครับ นี่ พยุง ยางนาครับ เริ่มงามแล้วครับ นี่ครับ ยางนาครับพี่น้อง ไร ฝรั่งครับ กำลังออกดอก ออกหน่วยครับ เป็นน้อยนาพันธุ์เขียวเกษตรครับ บักเขียบพันธุ์เขียวเกษตรครับ นัง จูครับ พี่น้อง ตามมาเบิ่งครับ รถไถ ใคร มะละกอ น้อยนา ลมพัดวีวีครับเบิ่ง อันนี้ก็เป็นโดมปลูกผักง่ายๆครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆฝนปล่อยๆครับเดี๋ยวลมลมตก เป็นผลพวง ผลพลอยได้จากพายุ เจิมปากกา ที่หักหัวมา ทำให้เราได้ผลขึ้นนะครับเอามาเบิ่งครับพี่น้อง นี่เป็นบักทั่วครับ <coughs> ถั่วปีหรือถั่วพุ่มครับ แต่มันก็เลื่อยอยู่ครับ <laughs> กับถั่วฝักยาวสลับกันครับพี่น้อง เป็น แคนตาลูปครับ นี่ครับ ลูก บวบครับบวบ แรงลมแรง ครับ ทุกอย่าง ที่อยากกินครับแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกครับ ง่ายครับ มีครับ ดาวบ้านเท่านี้ครับ ดาวก็มีครับดาว นี่ครับปีก็มีปีครับพี่น้อง อันสิออกหน่วยครับนี่ใส่ผลมา ต่อหน่วยแล้วครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยขี้หมูไป ให้ฮอร์โมนทางใบครับ เริ่มออกหน่วยแล้วพริกปีครับ นา บ้านนาเรา กินสร้างแปลงหากิน พวกอึดตายครับทำมัน ขี้คร้านกันแหละ ฟังกันไปครับ บรรยากาศครับ ฝนละลืม บวบ พอเก็บแล้วครับ พอลวกแจ่วพอปนพอผัดแล้ว ยาว แตงขิง โอ้น้ำเยอะจังเลย พริก มัน สุยาง แตงไทยก็มีเด้อครับพี่น้อง แตงไทยครับ แตงไทยพันกลมครับอื้อ หอมครับนี่ หอมครับตอนนี้ หอมแทงยอดนะครับ หอมบัวครับหอมแดงหอมแบงเขาเนี่ยแหละ กำลังงานครับพี่น้อง งูยันเนาอยู่เลย ครับ ตกปลาเศร้านี่ แตงไทย บวบงูครับนี่ ฟัก ฟักใหญ่ฟักเขียวบ้านเฮาเลยครับ กำลังเลื้อย มาชมบรรยากาศครับ นี่แปลงที่เราเตรียมไว้ครับ เราจะปลูก ผักพายหน่อยนะครับ หรือผักกันบวงนะครับนี่สั่งเมล็ดมาแล้ว เดี๋ยวรอเมล็ดมาสักพักเห็นปรับสภาพกัน เอาสิลงครับ ที่บ้านเฮาครับพี่น้อง พอได้อยู่ดี ไปปัก หรือฟักทองครับ นี่ สุยางครับ ถั่วผู้ครับ ถั่วใหญ่ถั่วยาว มันเทศมันหวาน ต้นอะโวคาโดก็มีครับนี่ นี่ครับ โกโก้ ยาหวาน เผือกครับนี่เผือกหอม เผือกหอมครับ เขือนี่แตงไทย นี่ครับกำลังออกดอกครับ จะได้ฝนต้องให้ฮอร์โมนครับ เริ่มตุ้มหน่วยครับนี่ เห็นไหมครับนี่สังเกตหน่วยมัน มาชมครับบรรยากาศครับ เสาร์ครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กิน กินและทุกอย่างที่ปลูกครับ ง่ายๆผักเต้ากับ ผัก เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับนี่ จอหน่วยแล้ว หัวงูครับหัวเหนียวบ้านเฮา ฟักเต่าเริ่มเป็นหน่วยครับนี่ นี่ครับ ติดหน่วยอะไรครับนี่ ติดเบิ้ลนี่กินเบิดแล้วครับ นี่ แตงไทยก็เริ่มเลื้อยแล้ว พามาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง อากาศครับ ในท้องนาเสาฝนลิ่นๆครับ แบบไปนี่แหละ นี่ ฟักแฟงครับนี่เริ่มเลื่อยแล้วเริ่มเลื่อยแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นข้างแล้วครับนี่ ฟักแฟงฟักแฟง ร้านในเมืองครับ เริ่มเลย ธรรมชาติก็หาที่จับกินเองครับ ฟักทอง ฟักทองแตงไทย เลย แตงไทย ผักเขือครับ ผักพริก ทุกอย่างครับพี่น้อง แตงกำลังสวยงามครับ ครับพี่ชม ครับ เขือครับ บรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ นี่เป็นสะเดาครับเดี๋ยวปลูกไว้ อายุหนึ่งปีพอดีครับ สูงประมาณสองเมตรเกือบสามเมตรแล้วครับ เขือครับ มันบุรี กำลังงามครับต้นมอน นี่ เขือต้นมอนปลูกสุย่างครับนี่ นี่เป็นไผ่ครับ ตรงนู้นเป็นไผ่ นี่ครับไผ่ เป็นกล้วยครับ ถั่วแห่ ตะไคร้ มัน มันหวาน อ้อยหวานครับหวานกรอบกรอบ นี่ตะไคร้ครับ สุดแนวเลยครับ สวรสครับ กำลังออกหน่วยเอาดอกครับนี่ สวรสสวรส เจอฝนก็ เขียวครับสดชื่นแน่จังน้อย ไผ่ก้อนหนึ่งครับ แมงลักแมงลัก นี่ครับกำลังงามครับพี่น้อง กินกับขนมจีน พร้าว พร้าวน้ำหอมครับ งามครับพี่น้อง บรรยากาศ ดูแลรัตนภิบูรณ์เศร้าครับ พร้าวน้ำหอมกำลังงามพี่น้องเอ้ย สะเดาครับ ไข่ บรรยากาศครับบรรยากาศ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ เป็นแนว นั่งลานผักกับ แนว